Roi Et News Stories.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการเรื่องเล่าข่าวร้อยเอ็ดอีกครั้งแล้วนะคะ ทาง STL TV แห่งนี้ค่ะ วันนี้นะคะจะมีโอกาสค่ะได้เข้าร่วมกิจกรรมค่าย Big Thinker Camp 2014 โดยนักเรียนโครงการ English Program โรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ดนะคะ ได้จัดขึ้นณบริเวณเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นค่ะ โครงการนี้นะคะมีระยะเวลา 2 วัน 1 คืนด้วยกัน และมีกิจกรรมมากมายเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามไปกับจ๊บเลยค่ะ
กิจกรรมค่าย Big Thinker Camp 2014 โดยนักเรียนโครงการ English Program โรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ด จัดขึ้นระหว่างวันที่ 10 ถึง 11 ตุลาคม 2557 ณ เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น โดยครูและนักเรียน English Program กว่า 200 คน ได้ออกเดินทางจากจังหวัดร้อยเอ็ดสู่เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นกันตั้งแต่เช้าเลยล่ะค่ะ การเดินทางในครั้งนี้นะคะ ใช้เวลาเพียง 2 ชั่วโมงก็ถึงจุดหมายปลายทางจังหวัดขอนแก่นค่ะ โดยจุดหมายปลายทางแรกนะคะ คือวัดพระบาทภูพานคำ วัดที่ได้ชื่อว่าเป็นวัดที่มีบันไดยาวที่สุดในภาคอีสาน โดยการมาในครั้งนี้นะคะ เพื่อให้น้องๆค่ะได้มีโอกาสเข้าวัดทำบุญ เรียนรู้ในการให้ทานนั่นเองค่ะ
อ้าวทีนี้นะคะ มาเอาปอไหนก่อนปอ6
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม โครงการ The Big Thinker Camp ของ English Program อนุบาล101นะคะ ได้จัด ขึ้นเป็นพิเศษสำหรับปีนี้นะคะ เนื่องจากว่าแต่ละปีเราจะแยก แคมป์ที่แตกต่างกัน อาจจะเป็น Science Camp Math Camp English Camp แต่ปีนี้เราได้บูรณาการแคมป์นะคะ เพื่อให้สาระความรู้กับ ลูกศิษย์ของเรา อย่างเชิงบูรณาการ เราได้จัด Math Science and English แล้วก็อาเซียนนะคะ เข้ามาเป็นกิจกรรมรวมทั้งหมด ซึ่งให้ชื่อใหม่ว่า The Big Thinker Camp 2014 การออกมาแคมป์ครั้งนี้นะคะ วันแรกคือวันที่ 10 ตุลาคม พวกเราได้พา ทีมงานนะคะ ซึ่งเป็นทีมงานจากโครงการ English Program ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครูชาวต่างชาติ คุณครูไทย นักเรียน Co-teacher และฝ่ายบริหารทุกท่านนะคะ ได้ให้ความร่วมมือพาลูกศิษย์ของเรามาทำบุญที่วัดพระบาทภูพานคำนะคะ
ค่ะวัดพระบาทภูพานคำ
หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจที่วัดพระบาทภูพานคำแล้วนะคะ คณะครูและนักเรียนค่ะ English Program โรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ดก็ได้เดินทางต่อนะคะ ยังเขื่อนอุบลรัตน์เพื่อทำกิจกรรมค่าย Big Thinker Camp 2014 กันต่อค่ะ
หลังจากนั้นก็ได้เคลื่อนย้ายทีมงานของเรามาจัดแคมป์ที่ เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะคะ ซึ่งพอมาถึงแล้วนะคะ พวกเราก็ได้ไปรับสาระความรู้เกี่ยวกับการผลิตกระแสไฟฟ้า จากท่านวิทยากร
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ ท่านวิทยากรให้ความรู้แก่พวกเราดีมาก
ดีมากเด็กๆก็ชอบ
ค่ะ เด็กๆก็ชอบ
<laughs>
พ่อวิทยากรกับเด็กๆนี่วัยใกล้เคียงกันเลย
อายุ ไล่เลี่ยกันค่ะ ให้สาระความรู้ดีมาก
ค่ะ
สิ่งที่เด็กไม่รู้นะคะ จากการที่ เด็กไม่เห็นคุณค่าของไฟ ไม่เห็นคุณค่าของความประหยัดไฟ
ประหยัดพลังงาน
ประหยัดพลังงานทุกอย่างนะคะ
ค่ะ
พอมาได้ชมวิดีทัศน์ แล้วก็เจ้าหน้าที่ได้ให้ความรู้ให้ข้อมูล เด็กก็บางคนก็บอกต่อไปนี้ เราจะช่วยกันประหยัดไฟให้คุณแม่
เมื่อกลับไปถึงบ้านแล้วเนาะ จะได้ช่วยกันค่ะและรู้ได้ว่าไม้เบอร์อะไรนะคะ
<laughs> ให้ประเทศชาติให้โลก
ที่ประหยัดไฟที่สุด
เบอร์ 5
เบอร์ 5 <laughs> เบอร์ 5 นะคะ พอถึงช่วงบ่าย
ในการจัดหาแหล่งผลิตไฟฟ้าเพื่อรองรับความต้องการในอนาคต ด้วยประสบการณ์ในด้านการผลิตมากกว่า 40 ปี ด้วยความเชี่ยวชาญ ประสบการณ์การทำงานของบุคลากรที่ได้สั่งสม และได้รับการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น อีกทั้งได้ผ่านการฝึกฝนอบรม และนำความรู้มาพัฒนางาน ทำให้การควบคุมและดูแลระบบผลิตไฟฟ้าเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ภาพน้ำควบคุมอุณหภูมิและความสะอาด ควบคุมไม่ให้เกิดเสียงดังจากกระบวนการผลิตไฟฟ้า โดย
เขื่อน มีประโยชน์อย่างไร พลังงานมาจากไหน สำหรับคนที่ดูอยู่ และคนที่นั่งทางในอยู่ ใครตอบนะครับเมื่อกี้6มันน้อยไปครับ เอาฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้างจะไปแข่งมีเขื่อนอุบลรัตน์ เขื่อนจุฬาภรณ์เขื่อนห้วยกุ่ม เขื่อนน้ำพุง เขื่อนสิรินธร
หลังจากที่น้องๆนะคะได้รับฟังความรู้ต่างๆจากพี่ๆการไฟฟ้าฝ่ายผลิตภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้ว ในช่วงบ่ายค่ะก็ได้ร่วมกิจกรรม Walk Rally นะคะไปตามฐานต่างๆที่ทางค่ายนะคะได้จัดเตรียมไว้ให้น้องๆได้ร่วมสนุกกัน ซึ่งได้รับทั้งความสุขความสนุกและสาระความรู้ต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
คุณครูนึกร้องเพลงไหนทำท่าแสดงเพลงนั้น โอเค Are you ready? Big finger come. Big finger come. Big finger come, come and sing it. I want to be number one. One finger come, come and sing it. Hey, hey. A side, a side, a side, side, back. A side, a side, a side, forward, back. A side, a side, a side, forward, back. A side, front, side, front, side, forward, back. A side, a side, a side, forward, back. A side, a side, a side, forward, back. Will reduce score minus score, okay? Okay. Are you ready? Big finger come. Big finger come. Big finger come, come, sing it. I want to be number one. Big finger come, come, and sing it.
พอถึงช่วงบ่ายนะคะ กิจกรรมของแคมป์ครั้งนี้ก็จะแบ่งเป็นฐานนะคะ ก็จะมี Science State
ค่ะ
Math State Eng State and
English อาเซียน
ASEAN นะคะ ASEAN State เพราะว่าปี 2558 ทุกคนต้องเข้าสู่
อาเซียนประชาคมอาเซียน
<laughs> แน่นอนเลยเนาะเพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษนี่เป็น
ใช่
ภาษาที่
ต้องใช้ในอาเซียน
ใช้สื่อสาร เป็นภาษากลางของอาเซียน
อาเซียน
โครงการเราก็ลืมไม่ได้นะคะ เพราะว่าในปกติแล้วในบทเรียนของเราเราก็สอนเกี่ยวกับอาเซียน เป็นภาษาอังกฤษให้เด็กๆอยู่แล้วนะคะ ก็กิจกรรมแน่นไปด้วยเนื้อหาและสาระความรู้ต่างๆ แล้วเด็กก็ยัง
ได้เรียนรู้สนุกสนานมีประสบการณ์
ได้สนุกสนา น มีเกมตั้งเยอะแยะเลยเนาะ
ทั้ง outdoor แล้วก็ indoor ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
You come here, spin around 4 times. 1, 2, 3, 4, then go. Ready? Don't go past the cup. Ready? Set, go. No, you good. No, you good. You good. You're good. Yeah, go, go. Go. Put your hand on the top. Go. Go, go. Oh, no, no. You get one. Get one.
เอาแค่คู่เดียวนะครับ เอาแค่คู่เดียวแล้วไปให้teacher ดู
You want, go, go, go. No, no, yeah, just run back, run back. Go, go.
Okay, what's the tallest mountain in the world?
เปลี่ยนข้อมือ โอ้ยอย่าอย่าอย่า บุ๊กเปลี่ยนข้อมือ ห้ามช่วย Don't help. 5 4 3 2 1 โอเค ได้แล้ว
Oh, yellow.
ดูด้วย
180, you right? You ready 430. Start the race.
เขียนลงไปเลยค่ะ เขียนลงไปเลย
200, right? Final answer?
Final ไหมคะ
Down, okay?
เขียนลงไปเลยค่ะ
Jane, how many?
ไม่ต้องพูด นะเดาแล้วเขียนลงไปไม่ต้องบอก
How many? Write it down if that's what you
เขียนลงไปเลยไม่ต้องบอกใครค่ะหนูดูแล้วหนูเขียนลงไปเลยเผื่อมันเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วหนูก็จะได้รางวัล
There's one layer, remember? Only one layer. So you only have to count this way and that way. This weighs how many kilos? So all of it, all of it. Okay? You have to estimate all of it. Okay, marbles. 10 seconds.
10 seconds ตั้งใจดูนะลูก
Layer.
Roi Et News Stories.